ดีค่ะครูพรจะทำพาดำของหวานนะคะ เนื่องจากเราเก็บลำไยมานะคะ เพราะว่าตอนนี้มีมีศัตรูพืชมาแล้วนะคะ รีบเก็บมากินก่อนมันอาจจะยังไม่แก่มากก็ช่างมันนะคะที่มาก็คือมีลำไยนั่นแหละก็เลยต้องทำคิดเมนูนี้ขึ้นมานะคะ คือของหวานเรานั่นเองนะคะลำไยสวนเรานะคะข้าวเหนียวดำมาจากอุบลนะคะ เก็บมะพร้าวมาแล้วนะคะ เปาะเปลือกเรียบร้อยนะ ที่เหลือเราก็ไปซื้อมานะก็คือเผือก มันนะคะ มันสีขาวแล้วก็ข้าวโพดหวานนะคะ แล้วก็น้ำกะทิ เพราะว่าเราขี้เกียจทำน้ำกะทิเองนะคะ แป้งนะคะ โอเค เราจะทำข้าวเหนียวเปียกรวมมิตรนะคะ รวมมิตรแล้วกันข้าวเหนียวดำรวมมิตรนะคะ ทุกคนนะไปดูกันนะคะ เออข้าวเหนียวดำนะคะ ที่เราแช่ไว้เราก็นำมาต้มนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราก็ มันนะคะเราก็หั่นเป็นประมาณลูกเต๋าใหญ่นะคะแล้วเราก็นำมาต้มนะคะ ต้มแยกกันเป็นหม้อๆนะคะ ต้มอันนี้เสร็จแล้วก็ต้มอันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ให้หมดทุกอย่างเลยเพราะว่าเรารวมมิตรนะคะ ใส่หลายอย่างเนาะ พอข้าวเหนียวดำจะสุกนะคะเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปนะใส่ข้าวโพดลงไปก่อนนะคะ ส่วนเผือกนะคะ เผือกแล้วก็ต้มอีกหม้อหนึ่งต่างหากนะเมื่อกี้ต้มมันไปแล้วใช่ไหมคะต้มเผือกนะคะ เสร็จแล้วเอ่อลำไยเราไม่ต้องต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถัดจากข้าวโพดเลยนะคะสองอย่างนี้นะคะ ที่เราต้มไปแล้วเราก็ใส่ทีหลังนะคะข้าวโพดสุกแล้วนะคะข้าวโพดสุกเรียบร้อยแล้วจะปรุงแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป นะคะ อันนี้ก็ประมาณการเอานะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียว แล้วก็เหยาะน้ำเกลือลงไป มันต้องมีเอ่อรสหวานแล้วก็เค็มปลาแรมนะคะ การทำข้าวเหนียวเปียกเนาะมันจะประมาณนี้นะคะ พอเราคนให้ละลายแล้วนะคะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็ทำการชิมนะทำหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ เอ่อที่เราต้มไว้นะคะ ก็คือมันกับเผือกนะคะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็เลยต้องใส่หลังสุดนะคะ มันแล้วก็เผือกนั่นเป็นไงคะหม้อใหญ่ยักษ์เลยนะคะ เราก็จะทำเลี้ยงแขกผู้มาเยือนนะคะ วันนี้ญาติเต็มบ้านนะคะ ดังนั้นก็เลยทำเยอะนิดนึงนะคะ นี่นะคะ สิ่งที่จะใส่ท้ายสุดนะ คือลำไยทุกคนลำไยมันไม่จำเป็นต้องต้มนานเนาะ ฟืบเขาให้ลำไยนะคะ เราจำได้ใช่ไหมละส่วนหลังบ้านครูพรยังดกเลยนะคะ นี่มาจากบ้านสวนเราเองนะคะ เป็นไงคะเมนูบ้านๆของเรา เมนูบ้านสวนอร่อย อร่อยอย่าบอกใครเลยทุกคนชิมแล้วชิมแล้ว ล่าสุดไม่ใช่หลังสุดนะคะ เราก็จะใส่ มะพร้าวขูดลงไปนะคะมะพร้าวก็มะพร้าวในสวนเรานะคะ คือเราเป็นสวนเราทั้งหมดเลยยกเว้นข้าวโพดเผือกมันนะคะ นอกนั้นเป็นที่สวนหมดเลยนะคะข้าวเหนียวแล้วก็เอามาจากอุบลนะคะ ญาติก็เอามา เอามาฝากนะคะ เวลามาจากอุบลทีไรเราก็ได้ของฝากเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะสูตรนี้นะคะ ใครอยากจะทำน้ำกะทิราดก็ทำได้นะคะ เวลาเวลาเราเสิร์ฟใช่ไหมคะ เราก็จะมี ราดด้วยน้ำกะทิใช่ไหมแต่ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะตามชอบเนาะตามชอบสรุปคือตามชอบนะคะ จะราดน้ำกะทิหรือไม่ราดก็ได้เป็นไงล่ะ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยทุกคน มามา มาหม่ำด้วยกันนะคะทุกคนของหวานมื้อนี้นะคะ ข้าวเหนียวเปียกรวมมิตรนะคะ มีหลายอย่างหลายสิ่งมากเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ มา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 กินด้วยกันนะคะทุกคน